ออย อภิพรภรรยาบีมกวี แอดมิทให้วิตามิน หลังมีภาวะโลหิตจาง ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ หลังจากคุณแม่ออย อภิพรภรรยานักร้องขวัญใจยุค 90 อย่างบีมกวี ที่ตั้งครรภ์ลูกแฝดได้ 34 สัปดาห์แล้ว เมื่อล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพเข้าแอดมิทโรงพยาบาล เพื่อให้วิตามินเนื่องจากมีภาวะโลหิตจาง พร้อมลงแคปชั่นที่ว่า ไม่ต้องตกใจค่ะ เมื่อวานหม่ามี้มาให้วิตามินเฉยๆ เนื่องจากผลตรวจเลือดมีภาวะโลหิตจางนิดหน่อย สีเหมือนชาดำเย็นเลย หม่ามี้นอนสบายๆอยู่1 ชั่วโมงเองก็เสร็จเรียบร้อย แม่ๆที่ตั้งท้องอยู่เห็นโพสต์นี้ ก็อย่าเพิ่งกังวลผลเลือดของตัวเองไปนะคะ ถ้าคุณหมอไม่ได้บอกว่าอะไรก็แปลว่าโอเคดีแล้วค่ะ เข้าสู่ไตรมาส 3 อย่างเป็นทางการ 28 บวก 6 สัปดาห์ ท้องนี้เร็วไปไหม ท้องนี้ผ่านไปเร็วมาก น้ำหนัก 59.6 กิโลกรัม รอบพุงเบาๆที่ 40.5 รอดูคลิปอัปเดตนะคะ งานนี้ก็มีเหล่าคนบันเทิงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม